ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำ Subtitle แล้วมีปัญหาซับจางมันกลืนไปกับวิดีโอ หรือว่ามันหายไป ผมมีคำตอบให้ครับวันนี้ โอเค อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าเวลาคุณทำ Subtitle เนี่ยด้วย Legacy Title นะครับ คุณเคยมีปัญหาไหมครับ เวลาคุณทำ Subtitle แล้วมันจางไปกับวิดีโอ หรือว่ามันหายไประหว่างการทำเนี่ยครับทำมาประโยคนึงใช่ไหมมันมาแค่ครึ่งประโยคเนี้ยหรือว่า Subtitle ไม่ชัด เคยมีปัญหาเกี่ยวกับตรงนี้ไหมครับ ถ้ามีปัญหาวันนี้ผมจะมาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็เราสามารถตั้งค่ามันตรงไหนได้บ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มทำเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับที่ผมจะบอกก็คือการสร้าง Subtitle แบบ Legacy Title นะครับ เป็นแบบที่ผมถนัดที่สุดเนาะ โดยการมาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลือก New นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Legacy Title เนาะ โอเค เราคลิกเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับ มันจะให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งเป็นที่แบบที่เราจำได้นะครับ ว่ามันคือ Subtitle อะไร แล้วก็หัวข้ออะไร โอเค หลังจากนั้นผมจะกดโอเคเลยนะครับ มันจะเด้งหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่างให้เราเขียนตัวหนังสือลงไปเนาะแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมขออธิบายก่อนว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือซับหายนะครับ ซับจาง แล้วก็ซับมันไม่ชัดนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะอธิบายเรื่องของซับที่มันแบบจางไปกับวิดีโอก่อนเนาะ อย่างแรกให้เรามาคลิกตรงตัว T ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงคลิปวิดีโอของเราตรงนี้นะครับ ตรงที่หน้าต่างโล่งๆนี้เนาะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ ผมจะพิมพ์เป็น channel ของผมนะครับ โอเคครับ พอผมพิมพ์เสร็จนะครับ ผมจะลากมาตรงบริเวณที่มันแบบขาวที่สุดเวลาเราใส่ซับนะครับ เราจะใส่ข้างล่างประมาณตรงนี้เนาะ สังเกตว่ามันจะไม่เห็นเลยนะครับ วิธีแก้นะครับก็คือให้เราคุมทั้งหมดนะครับ มาเลือกตรงส่วนขวามือตรงนี้นะครับ ยังไงผมขออธิบายส่วนนี้ก่อนนะ เป็นส่วนของ transform นะครับ ก็คือการปรับค่าให้มันแบบอยู่ซ้ายอยู่ขวาอะไรอย่างเงี้ย การขยายอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนต่อมาก็คือส่วนของการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น พี เอส แอล Display Pro นะครับ ก็คือการเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้เป็นขนาดของฟอนต์หรือลักษณะของฟอนต์ครับ ตัวหนาตัวเอียงตัวบางอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนของล่างนะครับ เป็นส่วนของแบบปรับให้มันแบบกว้างให้มันแบบฟอนต์มันดูเท่ขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ย ก็ลองมาเลื่อนปรับกันได้นะครับ ตรงเนี้ย ส่วนต่อไปเป็นการปรับสีนะครับ เราสามารถเลือกสีได้นะครับ เลือกสีที่เราต้องการหรือว่าเลือกสีฟอนต์ที่มันเข้ากับวิดีโอของเรานะครับผม อ่า แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนที่แบบเราจะใส่ สอง สี สาม สี สี่ สีใน Subtitle ของเราก็ได้นะครับผม เราสามารถเลือกได้ แต่ว่าปกติผมก็จะใช้เป็นแบบธรรมดานะครับ ก็คือ solid นะครับ ต่อไปส่วนข้างล่างนะครับ ก็คือส่วนของ Shadow ก็คือส่วนที่สำคัญที่สุดในการทำให้ Subtitle ของเราเนี่ยมันชัดนะครับ มันไม่กลืนไปกับวิดีโอนั่นก็คือการเลือก Shadow ติ๊กตรงนี้ทีนึงนะครับ มันจะขึ้นการตั้งค่าให้เรานะครับ เราสามารถมาตั้งค่า opacity ก่อนเลยนะครับ ให้มันเป็น หนึ่งร้อย เนาะ ให้มันชัดที่สุดนะครับ แล้วก็ distance ตรงนี้นะครับ ปรับให้มันเป็น ห้า นะครับ distance ตรงนี้คืออะไร เป็นเงาของตัวหนังสือนะครับ อ่า ผมจะขยายให้ดูชัดๆนะครับ ผมจะขยายเป็นประมาณสัก สามร้อย เนาะ โอเค เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีเงาตรงนี้ ผมจะเลื่อนดูให้นะครับ โอเค ผมเลื่อนไปเห็นไหม มันจะเกิดเงาตรงนี้นะครับ ผมจะเอาประมาณ ห้า เนาะ ให้มันแบบพอดีพอดี แล้วตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นไซส์ก็คือแบบขนาดความเข้มหรือว่าให้มันหนาขึ้นนะครับ ผมจะปรับเป็น ห้า เนาะ เห็นไหม เงามันจะใหญ่ขึ้น ขนาดไซส์ของเงาครับ มันจะหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรามาดูอีกทีนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างเนาะ เราขยายปรับให้มันกลับเท่าเดิมเมื่อกี้นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย เนาะ โอเค หลังจากที่เราปรับแล้วครับ เราใช้เมาส์ตรงนี้มาคลิกตรงนี้ทีนึงนะครับ หรือว่าเป็นตัว V ก็ได้นะครับทีนึง ให้ลากมาตรงแสงที่มันสว่างๆตรงนี้ครับ ที่ก่อนหน้านี้ที่มันกลืนไปกับ background นะครับ เห็นไหม โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาที่ทำ Subtitle แล้วมันหายไปแบบทำมาประโยคนึงแล้วมันหายไปครึ่งประโยคอะไรเงี้ยการทำ Subtitle แบบ Legacy Title เนี่ย มันห้ามเลยขอบตรงนี้ครับ เห็นไหมขอบตรงเนี้ยมันห้ามเลยนะครับ มันเลยได้ มันเลยได้ถึงประมาณนี้ แต่ถ้าคุณทำเลยไปประมาณเนี้ยมันจะตกขอบเห็นไหม สีขาวที่มันจางไปเนี่ยมันจะตกขอบทันทีเลย แล้วตรงนี้มันจะหายไปเลยอ่ะผมทำให้ดู โอเค เห็นไหม ตรงนี้มันจะหายไป เวลาเราเลื่อนเข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่กลับมานะครับ วิธีแก้ก็คือทำให้มันอยู่ในกรอบนะครับ โดยการมากดตรง center ตรงนี้เนาะ ให้มันอยู่ในกรอบพวกเนี้ยห้ามเลยกรอบนะครับ ดีที่สุด โอเค อีกปัญหาหนึ่งที่ผมเห็นเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็คือเวลาคุณทำ Subtitle เนี่ย แล้วมันไม่ชัด ถูกไหมครับ เวลาคุณอยากขยายตัวหนังสือใน Legacy Title เนี่ย ให้คุณขยายเลยนะครับ ให้คุณขยายในนี้เลย อย่าออกไปขยายข้างนอกเด็ดขาด ถ้าคุณออกไปขยายข้างนอกเนี่ย เวลาคุณขยายเนี่ย คุณสังเกตไหมครับว่าเนี่ย มันจะไม่ชัด มันจะเบลอไปทันทีเลย เวลาที่คุณอยากขยาย คุณต้องขยายในนี้เลยนะครับ ใน Legacy Title ตัวเนี้ย ให้มันจบในนี้เลยนะครับ คือลดได้แต่ห้ามขยาย โอเคไหมครับ ถ้าอยากขยายให้ขยายในนี้ให้จบนะครับ โอเค วันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นปัญหาเกี่ยวกับการทำ Subtitle ใน Premiere Pro นะครับ ที่มีปัญหากันเยอะๆนะ ก็มี สาม ปัญหานะครับ ที่เกี่ยวกับ Subtitle ยังไงถ้าชอบนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของการทำชัดลึกชัดตื้นครับ Depth of Field อะไรพวกนี้ครับ ว่าเวลาคุณถ่ายมาแล้วมันไม่มี Depth of Field หรือว่ามันไม่มีชัดลึกชัดตื้นเงี้ย มันแก้ยังไง หรือว่ามันมีวิธีช่วยยังไงได้บ้างนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ